ข่าวด่วนทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง งานเข้าแบบรัวๆอีกแล้วนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านผู้จัดการมะเดี่ยวเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยคิวงานของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง collab กันกับทางด้านสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับอย่างที่ทุกคนทราบดีว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็น brand ambassador ของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยอยู่นะครับ ผู้จัดการมะเดี่ยวครับทุกคนได้โพสต์ข้อความเอาไว้บนแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับ โดยมีข้อความที่บอกว่าเถ้าแก่น้อยชวนมาม่วนซิ่งทั่วไทยแล้ววันนี้ แฟนคลับชาวอุดรธานีนะครับของน้องอุ๋งอิ๋งมีเฮแน่นอน ตอนนี้ได้สถานที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่ตั้งยี่สุนนะครับซุปเปอร์สโตร์สาขานาดีอำเภอเมืองนะครับจังหวัดอุดรธานี วันที่นะครับทุกคน 26 ตุลาคมนะครับ 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาแล้วพบกันนะครับ โอ้โห ตอนนี้ใครที่อยู่ใกล้สถานที่ตรงนี้บ้าง คอมเมนต์มาหน่อยครับทุกคน ใครที่เป็นแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่อยู่จังหวัดนะครับ อุดรธานีครับทุกคน ก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ โอ้โห ได้วันที่เป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่างานเข้าแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เดือนหน้าครับทุกคนเนาะก็จะได้ดูแล้วสำหรับชาวอุดรกับงานมินิคอนเสิร์ตของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เรียกได้ว่ารอบที่แล้วเนี่ยมาแสดงอยู่จังหวัดนครราชสีมานะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็สร้างปรากฏการณ์ห้างแตกกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนจนตลาดหุ้นหรือว่าข่าวตลาดหุ้นนะครับได้เอาไปตีข่าวกันทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะครับ ห้างแตกกันเลยทีเดียว และที่อุดรธานีเลยครับทุกคน ใครจะไปบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับ ที่จังหวัดอุดรเนี่ยไม่พลาดอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นจดเอาไว้เลยนะครับทุกคนเวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาครับทุกคนวันที่ 26 ตุลาคมนะครับทุกคนนะที่ตั้งยี่สุนนะครับซุปเปอร์นะครับทุกคนซุปเปอร์สโตร์นะ สาขานาดีนะครับพ่อพ่อแม่แม่ก็อย่าลืมจดกันเอาไว้ใครที่อยู่ใกล้ ก็อย่าลืมเก็บภาพบรรยากาศนะครับ มาฝากกันด้วยกันแล้วกันครับทุกคน ซึ่งผู้จัดการมะเดี่ยวได้มีการโพสต์เอาไว้ เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เลยครับทุกคน โอ้โห หน้าแบๆนี้แหละ จะพาพ่อโจรวยนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอุ้มอิมเชื่อเลยนะครับว่ามีผลิตภัณฑ์หรือว่า product หลายๆ product นะครับที่เล็งน้องไว้อยู่ครับทุกคนเพราะว่าอุ๋งอิ๋งกระแสดีมากนะครับทุกคนกระแสดีมากแล้วก็ตอนนี้นะครับถือว่าเป็นหมอลำครับทุกคนที่นำพานะครับทุกคนวงการหมอลำเนี่ยไปสู่หลาย ๆ จังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นหลาย ๆ ภาคเลยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ต่าง ๆ ครับทุกคนที่อยากจะชมอุ๋งอิ๋งมาก ๆ เลย หลายคนก็สอบถามมานะครับว่าอุ้มอิ้มน้องมีโอกาสจะได้มา on tour ที่ภาคเหนือภาคใต้ไหมนะครับอุ้มอิ้มคิดว่านะครับมีโอกาสแน่นอนครับทุกคนอาจจะเป็นในอนาคตก็ว่ากันไปครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนาะอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าเถ้าแก่น้อยเนี่ยเขานะครับเปิดตัวน้องอุ๋งอิ๋งที่ภาคอีสานนั่นเองครับทุกคนเนาะเขาก็หา brand ambassador ที่เหมาะกับผลิตภัณฑ์หรือว่า product นั้นๆนะครับทุกคนแล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้รับเป็นตัวแทนของภาคอีสานนั่นเองครับเนาะเก่งมากๆเลยนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ออกข่าวจากช่อง TNN ไปครับทุกคนเขาก็ได้เป็นการแบบว่าโอ้โห พูดดีมากเลยนะครับนะว่าสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนี่ยคว้าตัวนะครับคุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนมาเป็น brand ambassador นะครับโอ้โหตีข่าวกันเยอะมากๆเลยในหลายช่องทางรวมถึงแฟนเพจดังอย่างเพจสปอตไลท์นะครับที่ได้มีการโพสต์รูปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนกับการเปิดตัวแล้วก็คว้าพรีเซนเตอร์ไปนั่นเองครับโอ้โหปังมากๆเลยแล้วอุ้มอิมเชื่อว่านะครับทุกคนงานแบบนี้เป็นงานที่พ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับอยากจะเห็นน้องเพราะว่าแสดงอยู่ในห้างนะทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าเป็นงานที่แบบใกล้ชิดเหมือนงาน meeting เนาะเขาบอกว่าจัดเหมือนเป็นงาน meeting แฟนคลับเลยให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเลยครับทุกคนเนี่ยเหมือนเป็นการ on tour ครับทุกคนแล้วก็ได้มีการซื้อบัตรเข้าไปชมน้องอย่างใกล้ชิดนะครับถือว่าโอ้โหลูกค้าเนี่ยประทับใจน้องมากๆเลยนะครับทุกคนตีข่าวกันแล้วก็ทำข่าวกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับทุกคนออกช่องแบบว่าช่องดังหลายๆช่องเลยทีเดียวสำหรับเมื่อวานนี้นะครับก็ยินดีกับน้องด้วยกับประสบการณ์ประสบความสำเร็จและสิ่งสำคัญเลยที่อิมอยากชื่นชมนั่นก็คือพลังแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนไม่ว่าน้องจะไปปรากฏตัวที่ไหนที่นั่นแตกครับทุกคนนี่คือการที่แบบว่าแฟนคลับทำเพื่อน้องจริงๆครับทุกคนให้แบบว่าเป็นกระแสให้เป็นไวรัลกันเลยทีเดียวครับและที่สำคัญเลยคือวันนั้นเนี่ยคนที่ ยิ้มแก้มไม่หุบเลยเนี่ยนั่นก็คือเจ้าของห้างวิสโก้โฮเซลครับทุกคนซึ่งนะครับพออุ๋งอิ๋งปรากฏตัวแล้วเนี่ยโอ้โหคนเนี่ยก็แห่กันไปซื้อของนะทุกคนนอกเหนือจากซื้อสาหร่ายเถ้าแก่น้อยแล้วเนี่ยเขาก็ยังนะทุกคนได้มีการไปซื้อของในห้างอีกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสถานที่เนี่ยต่างๆที่ได้มีการเชิญอุ๋งอิ๋งไปเนี่ยก็ได้กระแสตอบรับดีมากๆเลยนะครับทุกคนสำหรับวันนั้นเนาะเรียกได้ว่าที่จอดรถเนี่ยแทบจะไม่พอกันเลยทีเดียวนะครับปังมากๆสำหรับลูกสาวแล้วก็ที่อุดรเนี่ยอุ้มอิมเชื่อว่านะครับแฟนๆก็จะแห่กันไปแน่นอนดีไม่ดีนะแฟนๆที่อยู่กรุงเทพมหานครเนี่ยตามไปอีกครับทุกคนตามไปให้กำลังใจน้องไปถือป้ายไฟวันนั้นเนี่ยเป็นงานมินิคอนเสิร์ตแรกของน้องนะครับอุ้มอิมต้องยอมรับเลยเพราะพ่อแม่ FC แฟนคลับเนี่ยคือแบบโอ้โห รวมใจกันไปเยอะมากๆเลยนะครับวันนั้นก็ เป็นภาพที่ ประทับใจแล้วก็น่าประทับใจมากๆแล้วก็เชื่อว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเห็นพ่อแม่ไปให้กำลังใจหน้าเวทีแล้วเนาะก็ แบบมีความรู้สึกดีอ่ะแล้วก็มีความมั่นใจในการแสดงถึงแม้ว่าวันนั้นเนี่ยทุกคนทราบกันดีว่าอุ๋งอิ๋งนะครับร่างกายเนี่ยไม่ได้เต็มที่แต่น้องก็ใส่เต็มจริงๆนะครับเมื่อเห็นพ่อแม่ FC แฟนคลับนะครับมาให้กำลังใจน้องนะครับด้านหน้าเวทีนั่นเองครับ น่ารักมากๆเลยนะครับต้องขอชื่นชมจริงๆเป็นบรรยากาศที่แบบโอ้โหนะมินิคอนเสิร์ตแรกก็ประสบความสำเร็จขนาดนี้นะครับและเชื่อว่างานน้องเนี่ยมีถี่แน่นอนในอนาคตครับทุกคนนะสาระยินดีกับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยวันนั้นผู้บริหารไปเองเลยนะทุกคนปังมาก คือผู้บริหารไปพร้อมกับพรีเซนเตอร์ครับทุกคนเหมือนเป็นการเปิดตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยวันนั้นน่ะนะครับสุดยอดมากๆเลยเนาะวันนั้นก็ถือว่ากลายเป็นแบบโดดเด่นมากๆเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับน่ารักมากแล้วก็ต้องบอกว่ายิ่งภาพยนตร์น้องออกอีกยิ่งเพลงใหม่น้องออกอีกนะครับผลิตภัณฑ์ที่มาจ้างน้องเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยก็จะได้แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกระแสตอบรับที่ดีกว่าเดิมอีกนะทุกคนเนาะอันเนี้ย หลายคนที่บอกว่า จะเตรียมที่จะจ้างอุ๋งอิ๋งเนี่ยอุ้มมองว่าตอนนี้มาเลยนะครับมาคุยกับพ่อโจเลยนะเพราะว่าจะช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบอาจจะคุยได้แต่ว่าเมื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงชั่วโมงการบินน้องเนี่ย สูงขึ้นไปอีกนะทุกคนเรทราคาเนี่ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นเนาะตอนนี้ก็คือแบบพ่อโจคือแบบกำลังแบบว่านะตามหาแบบคนที่อยากจะเป็นสปอนเซอร์หรือว่าตามหาแบบคนที่อยากจะจ้างน้องเป็นพรีเซนเตอร์กันอยู่นะครับทุกคนก็ถือว่าปังมากๆนะครับเนาะอ่ะสำหรับชาวอุดรครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับจดเอาไว้เลยอุ้มอิมมาบอกสถานที่ทุกคนแล้วผู้จัดการมะเดี่ยวก็ได้มีการโพสต์เอาไว้นะครับผ่านแฟนเพจของตัวเองแล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืมจดเอาไว้นะครับเดี๋ยวจะลืมกันเดี๋ยวไม่เป็นไรอุ้มอิมก็จะโปรโมทเรื่อยๆแหละนะครับทุกคนจนกว่าจะถึงวันเหมือนวันที่จะไปนครราชสีมาโอ้โหโปรโมทกันสุดฤทธิ์กันเลยทีเดียวนะครับและแฟนๆก็คือแห่กันมาให้กำลังใจน้องเยอะมากๆเหมือนภาพที่ออกมาเลยนะครับทุกคนนะสุดยอดมากๆเลยชาวอุดรเตรียมตัวนะครับเนาะโอ้โหสถานที่ก็กว้างขวางครับวิมก็ได้มีโอกาสเห็นแล้วนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อนะทุกคนในคลิปหน้าฝากกดติดตามอิมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาให้กำลังใจอิมข่าวกระแสตลอดเวลานะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ